จะไปแล้วครับ
ปล่อยแล้ว
ส่งสัญญาณการปล่อยม้าได้ยกขึ้น มีไม้ที่เตะซองอยู่ครับพร้อมแล้วจะปล่อยแล้วครับ มา แล้ว <coughs> I love you เป็นตัวนะ น้องเจมเป็นตัวนำ น้องเจมเป็นตัวนำนอกสายตาติดตามที่สอง คุณ คุณโชติที่สาม อย่ารู้เลยที่สี่คิงไทเกอร์ที่ห้า อาราดี น้องเจมจะเป็นตัวนำนอกสายตาติดตามที่สองคุณโชติที่สามอย่ารู้เลยที่สี่คิงไทเกอร์ที่ห้าถัดไปคุณอิทธิพลโค้งฟ้าสองออกทางตรง อาราดีน้องเจมจะเป็นตัวนำนอกสายตารุนแรงขึ้นมาเป็นตัวนำคุณโชติติดตามที่สองอาราดีนอกสายน้องเจมเป็นตัวนำอย่ารู้เลยแรงมาทางด้านนอก อาราดีอย่ารู้เลยแรงมาทางด้านนอกนอกสายตาแรงมาทางด้านในอย่ารู้เลยเป็นตัวนำคุณโชติติดตามที่สองนอกสายตาที่สาม ส่งสัญญาณการปล่อยมาที่ยกขึ้น
มาออกแล้ว
มา แล้วน้องอ้อเป็นตัวนำ เลิกลงอายุติดตามที่สองเลิกดีที่สามเงินเวลาที่สี่หมอหีที่ห้าเอ้ยสาวหนุ่มบัวเขียวที่ห้า อาราดี น้อยจะเป็นตัวนำเงินเวลาติดตามที่สองลุงภูเขียวที่สามลมอายุที่สี่มาในหัวที่ห้า เงินวีระเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำน้อติดตามที่สอง หนุ่มภูเขียวที่สามลมอายุที่สี่มาในหัวที่ห้า อาราดีที่โค้งไปสองออกทางตรง เงินวีระยังเป็นตัวนำน้องอ้อติดตามที่สองหนุ่มภูเขียวที่สามลงอายุที่สี่อาราดีน้องอ้อเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำ น้องอ้อเป็นตัวนำเงินวีระติดตามที่สอง มาในหัวที่สาม น้องอ้อจะเป็นตัวนำเงินวีระติดตามที่สองเลิกดีที่สาม ว่าแล้วเลิกดีเขาแต่แต่เลย เฮ้ยน้องอ้อมันนะฮะ ยาครับประมาณได้ยกขึ้น มา แล้วยอดอนันต์เป็นตัวนำคุณทศพลเริ่มแรงครับยอดอนันต์เป็นรางคุณทศพลติดตามที่สองมีระขึ้นที่สามประดูแดงที่สี่วันสุขสันต์ที่ห้าคาราดี หนุ่มก่อสร้างเป็นตัวนำ มีราขึ้นเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำหนุ่มก่อสร้างติดตามที่สองคุณทศพลที่สาม ยกสองแสงที่สี่ที่โค้งไป สาม หนุ่มก่อสร้างเป็นตัวนำมิราเคิลติดตามที่สองคุณทศพลที่สามยกสองแสงที่สี่ยอดอนันต์ที่ห้าโค้งไปสองออกทางตรง หนุ่มก่อสร้างยังเป็นตัวนำมิราเคิลติดตามที่สองคุณทศพลที่สามยอดอนันต์ที่สี่คาราดี มิราเคิลเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำคุณทศพลติดตามจากมิราเคิลยังเป็นตัวนำหนุ่มก่อสร้างติดตามที่สองคุณทศพลที่สามมิราเคิลยังเป็นตัวนำมิราเคิลเป็นตัวนำคุณทศพลติดตามที่สองอย่าลงแรงครับ ยอดอนันต์ที่สี่ ขึ้น มา แล้ว ไว้แฮปปี้เป็นตัวนำหูบะแต่ติดตามที่สอง ก้าวมงคลที่สามคานานี ไว้แฮปปี้เป็นตัวนำ หูบะแต่ติดตามที่สองปวลิตที่สามก้าวมงคลที่สี่ และ ทองพนมที่ห้า ถัดไปกำไรทองที่โค้งปลายสามคาราดี ไว้แฮปปี้ยังเป็นตัวนำปาวลิตติดตามที่สองผู้บัตแต่ที่สาม ทองพนมที่สี่ ไว้แฮปปี้ยังคงนำอยู่ไว้แฮปปี้ยังเป็นตัวนำผู้บัตแต่ติดตามที่สองคานานี้ผู้บัตแต่ลำแรงขึ้นมาเป็นตัวนำผู้บัตแต่เป็นตัวนำทางด้านนอกทองพนมแรงมาทาง เพชรสายลุง เพชรสายลุงเลย ลุงโอ้ย เดี๋ยวมันลืมมาหมด ผมเมินลงไปก็จะปล่อยพ่อแม่จับผมได้ ขึ้น มาออกแล้วเรดฟอร์เป็นตราพิชิตแชมป์ติดตามที่สองศักดิ์ชัยที่สามจรมงคลที่สี่ชุลมุนที่ห้าคาราดี เรดฟอร์เป็นตัวนำพิชิตแชมป์ติดตามที่สองเพชรเพชรยารอนที่สาม ผ่านไปสี่คาราดี พิชิตแชมป์เป็นตัวนำ ศักดิ์ชัยติดตามที่สองเลขฟอที่สามเพชรพยารอนที่สี่ชุลมุนที่ห้าที่โค้งไปสาม พิชิตแชมป์ยังเป็นตัวนำคาราดีเรดฟอร์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำพิชิตแชมป์ติดตามที่สองศักดิ์ชัยที่สามเพชรพยารอนที่สี่ ชุลมุนที่ห้าโค้งไปต่อทางตรง พิชิตแชมป์เป็นตัวนำเพชรพยารอนติดตามที่สองแรงมาทางด้านนอกเลดฟอร์อคาราดีเลดฟอร์เป็นตัวนำพิชิตแชมป์เลดฟอร์ คาราดี เพชรพยารอนเริ่มแรงขึ้นมาทางด้านในเป็นตัวนำเพชรพยารอนเป็นตัวนำพิชิตแชมป์ติดตามที่สองเลดฟอร์กับยอดอาจารย์ดาวหลีไป อุ้ย มาวิ่งนอกวิ่งในพอประตันเบย จะปล่อยแล้วครับ จะปล่อยแล้วครับ มาออกแล้ว รักต้องสู้เป็นตัวนำ ไททาเนียมติดตามที่สองโชควาสนาที่สาม พาราดี โชควาสนาเป็นตัวนำไททาเนียมติดตามที่สองรักต้องสู้ที่สามคำเด็ดดวงที่สี่ โอริวันที่ห้า โชควาสนายังเป็น ตัวนำ พาราดี อยู่โค้งปลายสองออกทางตรง โชควาสนาเป็นตัวนำไททาเนียมติดตามที่สองรักต้องสู้เริ่มแรงขึ้นมารักต้องสู้เป็นตัว นำไททาเนียมติดตามที่สองรักต้องสู้เป็นตัวนำไททาเนียมติดตามที่สองสัญญาที่สาม โอ้ มึงว่ามึงไหว ครับประมาณได้ยกขึ้น มา แล้ว กองสยามเป็นตัวนำตระเปติลุงทวีชัยติดตามที่สอง มงคลประชาที่สาม พาราดี รุ่งทวีชัยเป็นจรำ มงคลประชาติดตามที่สอง ต้นชัยที่สามกองสยามที่สี่วินเทเบิลเตีย ถัดไปมาฮีโร่ พาราดีรุ่งทวีชัยยังเป็นธนมงคลประชาติดตามที่สองมาฮีโร่ที่สามวินซิเบิลที่สี่ต้นใจที่ห้า ลุงทวีชัยเป็นตัวนำมงคลประชารูปแรงขึ้นมา มาฮีโร่แรงธารดองมงคลประชาเป็นตัวนำมาฮีโร่เป็นตัวนำมงคลประชาติดตามที่สองมาฮีโร่มงคลประชาเป็นบ้านนำคู่กันมาฮีโร่ยังเป็นตัวนำมาฮีโร่เป็นตัวนำมงคลประชาติดตามที่สองต้นใจที่สาม กัปตันเป็นตัวนำ พอแล้ว อยู่ไหนล่ะ
ผมนะ
อืม คุณดวงดีติดตามที่สอง ที่โค้งไปสาม ไม่เห็นแล้ว โอ้ ดูดี ดูดีเลย มองไม่เห็นนะ กัปตันจะ
สี่หนึ่งหก
หนึ่งสี่หกห้า กัปตันเข้าก่อนนะนะ เข้าละ